สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Mr. RapBiT นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราก็มาเริ่มคลิปกันเลยนะครับ
ตอนที่ 161 โครงสร้างของเมืองเฟิงหลี ณ สถานชุมชนเฉิงเป่ย ภายในวิลล่าสุดหรู ใบหน้าของหลินเซิงกลายเป็นดำคล้ำ เมื่อได้ยินสิ่งที่ลูกน้องเขารายงาน เขาเตะเปรี้ยงใส่โต๊ะเบื้องหน้า ทั้งตัวสั่นสะท้านด้วยความโกรธ แต่ขณะเดียวกันก็แฝงไว้ซึ่งร่องรอยของความหวาดกลัว ฉินเฟิงเป็นไอ้เจ้าฉินเฟิงอีกแล้ว เมื่อฉินเฟิงเดินทางไปถึงโถงทดสอบผู้ใช้พลัง หลินเซิงก็ได้รับทราบข่าว อย่างไรก็ตามข่าวที่ได้รับมา มันทำให้หลินเซิงรู้สึกขลาดกลัว ข่าวเรื่องอันดับหนึ่งในงานสวนล่าไม่ได้ทำให้หลินเซิงรู้สึกถึงภัยคุกคามใดๆ ยังไงซะ ขอแค่เลเวล G3 หรือมากกว่า ใครๆก็สามารถคว้ามันมาได้ งานสวนล่ามีไว้ใช้แยกแยะความต่างชั้นระหว่างนักเรียนทั่วไปกับอัจฉริยะเท่านั้น แต่ทว่าในการทดสอบรับรองผู้ใช้พลังครั้งนี้ของฉินเฟิง เด็กสาวที่อยู่ข้างกายเขาทำให้หลินเซิงรู้สึกหวาดกลัวอย่างล้ำลึก คะแนนทดสอบผู้ใช้พลังโจมตีอยู่ในระดับสูง แถมยังไม่ได้ใช้กำลังภายใน ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่า มันยังไม่ได้ทดสอบพลังสมาธิ มีข่าวจากงานสวนลาว่าผลไม้สมาธิถูกขโมยไป แม้จะไม่มีหลักฐานว่าฉินเฟิงเป็นคนทำ แต่ผลไม้สมาธิทั้งสามฉินเฟิงล้วงแบ่งปันให้เพื่อนร่วมทีมที่เหลือ โดยไม่ต้องการเลยแม้แต่สักผลเดียว นั่นก็อาจเป็นเพราะมันครอบครองผลไม้สมาธิอยู่ก่อนแล้ว เรื่องขโมยที่เกิดขึ้นต้องเป็นฝีมือฉินเฟิงอย่างแน่นอน และเด็กสาวที่อยู่ข้างๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะจัดการ อาจจะกล่าวได้ว่าบางครั้งศัตรูก็มากกว่าที่ตนเองคิด หลินเซิงเห็นฉินเฟิงเป็นศัตรูมานานแล้ว เขาพยายามจะหาจังหวะสังหารอีกฝ่ายโดยตลอด แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ชุมชนเฟิงหลีขึ้น ฉินเฟิงก็เดินทางไปยังเมืองหาน เลยเป็นธรรมดาที่หลินเซิงไม่สามารถไล่ล่าตามสังหารอีกฝ่ายได้ แต่เมื่อมีโอกาสมาถึง ฉินเฟิงเดินทางกลับมา หลินเซิงก็ได้รับข่าวร้ายที่น่าสะพรึง มันคือข่าวที่ฉินเฟิงสามารถสังหารแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็กได้โดยลำพัง หลินเซิงทำได้เพียงกัดฟันและกลืนความแค้นกลับลงท้อง แต่หลังจากที่ทราบข่าวการเสียชีวิตของหลินไค เขาก็ไม่อาจข่มกลืนความแค้นลงกระเพาะได้อีกต่อไป สารเลว หลินเซิงสบถเดือดดาล ลูกหลานของผู้ใช้พลังนับว่าขาดแคลนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่แข็งแกร่ง นับว่ายิ่งขาดแคลน ดังนั้นหลินเซิงจึงปฏิบัติต่อหลินไคราวกับสมบัติ แต่ตอนนี้ดันมาถูกฆ่าตาย แม้ผู้คนทั้งหมดจะกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าหลินไคจะถูกสังหารโดยเฉินเหมิง แต่เฉินเหมิงก็ตายไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะไอเด็กฉินเฟิงมั่นขัดขวางคนขององค์กรแซดทำลายแผนการลักพาตัวผู้ใช้ ability ไม้ตั้งแต่แรก เหตุการณ์แบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นตามมา ทั้งหมดเป็นความผิดของมัน ในหัวใจของหลินเซิงฟุ้งไปด้วยความเกลียดชังและขมขื่น แต่ในเวลานี้ไม่มีสิ่งใดที่เขาสามารถทำได้เลย ยิ่งเขาได้ยินว่าระหว่างฉินเฟิงอยู่ในเมืองเฉินหยางระยะเวลาหนึ่ง อีกฝ่ายเคยถูกหมายหัวในศูนย์ประลอง เป็นเป้าลอบสังหารอย่างลับๆ ทว่าใครจะไปคาดคิด ผลลัพธ์กลับกลายเป็นฉินเฟิงชนะรวดติดต่อกันกว่า 21 นัด และทำให้หลินเซิงไม่กล้าลงมือกับฉินเฟิงโดยตรง คงไม่พ้นฉากที่เขาสังหารผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล E ในใบมีดเดียว ณ ตอนนี้หลินเซิงรู้สึกสิ้นหวังจริงๆ ไม่สิ ยังไม่สิ้นหวังซะทีเดียว ฉันยังมีตระกูลซินอยู่ เมื่อคิดได้ถึงเรื่องนี้ หลินเซิงก็เปิดอุปกรณ์สื่อสาร และป้อนข้อมูลลงไปอย่างรวดเร็ว ด้วยใบหน้าที่ฟุ้งไปด้วยความเกลียดชัง อีกด้านหนึ่งฉินเฟิงมอบเกราะรูนให้แก่โจหาว อย่าบอกนะว่าเกราะนี้ทำมาจากวัตถุดิบของแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็ก โจหาวเบิกตากว้าง ฉินเฟิงพยักหน้าและกล่าว ใส่มันซะเพื่อความปลอดภัยของตัวนายเอง ฉันตั้งใจจะเดินทางไปในเมืองหานเร็วๆนี้ นายต้องการไปด้วยกันไหม ไป แน่นอนว่าต้องไปอยู่แล้ว ระหว่างนี้ฉันจะเข้าเรียน จนเบื่อจะแย่อยู่แล้ว โจหาวกล่าว สำหรับโจหาว การติดตามฉินเฟิงถือว่าเป็นการฝึกฝนเชิงปฏิบัติที่ดีกว่าทฤษฎี เขารู้สึกว่ากระทั่งหลักสูตรที่เรียนในปัจจุบัน มันแทบไม่มีประโยชน์ใดๆอีกแล้ว งั้นนายก็เตรียมตัวไปขอลาได้เลย ไว้เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ อย่าลืมเอารถศึกไปด้วยล่ะ ฮ่าฮ่า ผายลมอะไรของนาย ไม่เห็นหรือว่าตอนนี้เมืองกำลังประกาศกู้คืนเมืองหาน ทางโรงเรียนเองก็ตอบรับเป็นที่เรียบร้อย ผู้ใช้พลังเลเวล G ทั้งหมดจะต้องเข้าร่วม และอาจารย์ใหญ่เติ้งยังเป็นคนออกปากด้วยตัวเอง เรื่องขอลาเรียนไม่จำเป็นเลย จริงสิ ฉินเฟิงลืมเรื่องประกาศกู้เมืองหานไปซะสนิทเลย อ่ะฮะ และจะเริ่มเดินทางกันเมื่อไหร่ ฉินเฟิงถาม วันพรุ่งนี้ ฉินเฟิงผงกหัวว่าเข้าใจ เขาสนทนากับโจหาสักพัก หลังจากชี้แนะเรื่องกำลังภายในให้แก่สหาย ตนถึงค่อยจากไป ภารกิจกู้คืนเมืองหานเป็นประกาศเรื่องราวใหญ่โต ฉะนั้นไม่เพียงโจหาวที่คิดจะไป แต่เกรงว่าหลิวซู หวังเฉิน และคนอื่นๆก็อยากไปเหมือนกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ฉินเฟิงก็เลี้ยวรถศึกของเขา ขับออกไปจากเฉิงเป่ยไปยังสถานที่ชุมชนเฟิงหลี ผ่านมาไม่กี่วัน แต่กลับมีการเริ่มจัดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดใหญ่มากมาย โครงสร้างของพื้นที่นี้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เนื่องจากมีเงินทุนมากพอ พื้นที่ของเฟิงหลีจึงมีขนาดใหญ่กว่าเมืองหานมาก เทียบเท่าได้กับครึ่งหนึ่งของเฉิงเป่ย แต่ไม่อาจเทียบได้กับเมืองเฉินหยาง ถัดจากจัตุรัสกลางเป็นอาคารขนาดใหญ่ที่ชวนให้ผู้คนต้องแหงนหน้ามอง นอกจากนี้ยังเป็นจุดสูงสุดของสถานที่ชุมชนเฟิงหลี ภายในห้องที่ถูกตั้งวางด้วยโต๊ะยาว ฉินเฟิงนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะ ข้างๆเขาฝั่งหนึ่งเป็นไปหลี อีกฝั่งเป็นซูเสียงฟู ถัดไปเป็นหลิวซู หวังเฉิน เส้าเซียง และเหอหลิง ปัจจุบันแต่ละคนล้วนได้รับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่ต่างกันออกไป รองผู้ว่าการเขตซูสีฟู รัฐมนตรีทรัพยากรหลิวซู หน่วยลาดตระเวนภายใน ผู้บัญชาการกองทัพจูเฟิง หวังเฉิน หน่วยรักษาการภายนอก ผู้บัญชาการกองทัพหานเฟิง เซ่าเซียง หน่วยรักษาการภายนอก รองผู้บัญชาการทัพหานเฟิง เหอหลิง แน่นอนพวกเขายังไม่ได้จัดตั้งกองทัพทุ่งล่า เพราะหน้าที่ของมันคือการสำรวจพื้นที่ ฉินเฟิงยังไม่ต้องการแข่งแย่งพื้นที่ที่ดินกับใครในตอนนี้ ที่สำคัญพวกตนยังไม่มีคนหนุนหลัง เอาละโดยสรุปแล้ว ฉันจะเดินทางไปกับวังเฉิน ส่วนเหอหลิงรับหน้าที่ดูแลหน่วยลาดตระเวนภายในชั่วคราว ปิดการประชุมได้ ฉินเฟิงกล่าวน้ำเสียงทุ้ม ซูสีฟูและคนอื่นๆผุดลุกขึ้นตามลำดับ ยืนส่งฉินเฟิงเดินจากไป ซูสิงฟูแม้จะเคยเห็นความร้ายกาจของฉินเฟิงมาก่อนแล้ว แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าในด้านการบริหารจัดการ อีกฝ่ายจะเชี่ยวชาญมันมากถึงขนาดนี้ ตนนึกไม่ออกจริงๆว่าเด็กแค่อายุ 16 ปี สามารถเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างไร หรือว่านี่คือความแตกต่างระหว่างอัจฉริยะกับคนธรรมดาใช่หรือไม่ แต่ตอนนั้นเองสุดท้ายหลิวซูก็อดไม่ได้ต้องโพล่งขึ้นมา ผู้ว่าการเขต ฉันต้องการเข้าร่วมภารกิจนี้ด้วย ข่าวที่ฉินเฟิงกล่าวก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าการนำกลุ่มคนหนึ่งคน ไปพิชิตเมืองหาน แม้ว่าฉินเฟิงจะไม่ได้อยู่ในทีมพวกเขา แต่นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่สามารถฟันกำไรได้มหาศาล และมันไม่สมควรจะพลาด หากจัดกลุ่มผู้ใช้พลังเลเวล G ออกไปบุกตะลุย ยิ่งถือว่าเป็นการออกกำลังที่ดี อย่างไรก็ตามชื่อของหลิวซูกลับไม่อยู่ร่วมกับคนกลุ่มคนที่จะไป หลิวซูอย่าคิดนะว่าคนอื่นจะไม่รู้ ถ้าเธอไปที่นั่นไม่ได้หมายความว่าเธอตั้งใจจะไม่กลับมาหรอกหรือ หวังเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มขี้เล่น หลิวซูถลึงตามองอีกฝ่ายทันที เฮอหลิงกระแอมไอกล่าวอย่างมีไหวพริบ หลิวซูพ่อแม่ของเธอก็อยู่ที่นี่ ถ้ากลับไปที่เมืองหานและถูกเทศมนตรีหานรั้งตัวเอาไว้ มันจะก่อให้เกิดความไม่พอใจระหว่างทั้งสองฝ่ายได้นะ มนุษย์หากผิดใจกันมักยากจะคืนดี ดังนั้นอย่าไปเลย ไหนจะเรื่องตำแหน่งหน้าที่ของเธออีก เมืองของพวกเราตอนนี้ไม่สามารถขาดเธอได้ หลิวซูทำอะไรไม่ถูก ในเมืองยังมีหลายสิ่งที่ต้องทำจริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอเป็นฝ่ายจัดการทรัพยากรในขณะนี้ เป็นหัวหอกที่ไม่อาจขาดไปได้จริงๆ ฉินเฟิงถือว่ารู้จักวิธีใช้สอยผู้คน แม้ในด้านความสามารถต่อสู้ของหลิวซูจะไม่เลวร้าย การฝึกฝนเองก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่บุคลิกอ่อนแอเกินไป ดังนั้นเขาเลยแต่งตั้งเธอเป็นเทศมนตรีทรัพยากร หากกล่าวอย่างตรงไปตรงมาก็คือ คอยให้ดูแลคลังสินค้านั่นเอง แน่นอนว่า จริงๆ แล้วนี่มันก็แค่งานสบายๆ วัสดุและเงินจำนวนมหาศาลอยู่ในมือของหลิวซู เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนคลังของสถานที่ชุมชนเฟิงหลี ดังนั้นหลิวซูจึงไม่รู้สึกว่าฉินเฟิงปฏิบัติต่อเธออย่างไม่เป็นธรรม ตรงกันข้ามเธอกลับรู้สึกว่าฉินเฟิงไว้ใจเธอมาก ขณะที่หวังเฉินแม้บนใบหน้ามักจะหัวเราะและขี้เล่น หากแต่ในใจยังไว้ซึ่งความละโมบเล็กน้อย แต่เขาก็เป็นลูกน้องที่ดีฉลาด ผู้ชายแบบนี้เหมาะสมที่จะเก็บไว้ใช้งาน ทางด้านเส้าเซียงเจ้าตัวเป็นคนหุนหันพลันแล่น ส่วนเฮอหลิงดูจะออกแนวคนแก่ใจดีไปหน่อย ประสบการณ์ทางโลกของทั้งสองคนนี้น้อยมาก ดังนั้นทั้งสองจึงถูกฉินเฟิงส่งไปรับมือกับสัตว์ร้ายภายนอก ไม่เหมือนกับหวังเฉินที่ต้องรับมือกับภายใน ฉินเฟิงกวาดสายตามองคนทั้งสี่และกล่าว ไม่ต้องใช้สมองเล็กๆของเธอพยายามคิดว่าฉันหมายถึงอะไร ขอแค่ทำตามที่บอกก็พอ หลิวซูพอได้ยินก็โกรธจนหน้าแดง
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ